สวัสดีค่ะ แม่มาสมาแล้วค่ะ มื้อนี้แม่มาสมาหยังวะติ มื้อนี้แม่มาสสิพามาหมกไก่ หมกไก่ครึ่งกิโล หั่นเรียบร้อยแล้ว หมกใส่หัวปลี หั่นแช่น้ำเกลือไว้แล้ว หัวปลี หัวปลีหัวบักใหญ่หนึ่ง หัวบักใหญ่หนึ่ง หั่นแช่น้ำเกลือไว้เรียบร้อยแล้ว เครื่องปรุงก็มีตะไคร้ บักพริก ตะไคร้ บักพริก กระเทียม หัวหอม ผักอีตู่ ผักอีตู่เก็บมาจากสวนเจ้าของนี่แหละ จากสวนครัว ต้นหอม ใบหอม ก็เก็บมาจากสวนครัวเจ้าของนี่ล่ะ น้ำปลา น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกต้ม สารพัดใส่ ใส่หมกก็ได้ ใส่ตำบักหุ่งก็ได้ แม่มาสต้มเอาเอง ใส่เกลือเล็กน้อย ใส่ผงชูรสนิดหน่อย ก่อนอื่นมาหั่นตะไคร้ก่อน หั่นตะไคร้ก่อน หั่นตะไคร้ก่อนเด้อค่ะ หั่นฝอยๆ เลย หั่นฝอยๆ แล้วก็ไปตำ ไปตำให้มันแหลกกับกระเทียมกับหัวหอม หั่นฝอยๆ ไปตำมันหอมๆ มื้อนี้บ่มีใบบักกูด บ่เป็นหยัง กระเทียม ข่า ตะไคร้ หัวหอม ก็หอมแล้ว ผักอีตู่ ต้นหอมก็หอมแล้ว ใส่ครกเลย ใส่ครกเลย หัวหอม เอาอีกก่อน จะค่อยตำแหลก กระเทียม กระเทียม ใส่ได้หลายเลย กำเลย บักพริก ก่อนตำก็หั่นแล้วก่อน หั่นก่อน จะค่อยตำแหลก ตำก็เหยาะเกลือลงจักหน่อย นี่ก็ตำเลยบัด ตำ ผ้ามาฮองก็ ตำ เดี๋ยวแม่มาสขอเวลาตำพริกกระเทียมหัวหอมตะข่าตะไคร้ให้มันแหลกซะก่อนเด้อค่ะเด้อ ตำแหลกเรียบร้อยแล้วบาดนี้พี่น้อง แหลกแล้วเห็นบ่ แหลกแล้ว พักไว้ก่อน นี่มาเตรียมใบตองก่อนบาด เตรียมใบตองก่อน เตรียมใบตองมานี่ หมกห่อใบตอง แล้วก็สินึ่ง ห่อใบตองแล้วก็นึ่ง ใบตองก็งามงามพี่น้อง ตองกล้วยเจ้าของนี่ล่ะ ปลูกข้างคลอง งาม ตัดมามื้อเช้า บางมื้อบ่เว็นก็บ่เหี่ยว บรรยากาศครึ้มฝน บ่มีแดด เลยบ่เหี่ยวเลยพี่น้องเอ้ย เหี่ยว อากาศครึ้มฝน เลยบ่เหี่ยวเลย สิได้เอาไปลนไฟเอา เสียงหยัง แมว ว่าพี่น้องเอาไปลนไฟนำกันบัด มาพี่น้อง บาดนี้มาหมกซอยกันบาดนี้ ผสมกันคลุกเรียบร้อยแล้ว มาหมกบาดนี้ มาหมก หมกซอยกันบาดนี้ แล้วกัดก่อน หมกซอยกันเด้อบาดนี้เด้อ หมกซอยกันเด้อบาดนี้เด้อ พี่น้องเอ้ย จีบซ้ายจีบขวา ตอกมาฮองก้นนำ มันจั่งค่อยงาม ตัดเลยบัด เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาจานมาฮองก่อน มาหมกซอยกันพี่น้องเอ้ย จีบซ้ายจีบขวา ซ้ายจีบขวา ตองมาฮองก้น ความสวยงาม ได้นะคะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว ซอยกันเด้อ นึ่งสุกแล้วก็มาเอาไปกินซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ กินหัวบักยักษ์หนึ่ง อยากกินหัวปลีของมัน โอ้ย ลืม ห้องกด ห้องกด ห้องกด
โอ้ เฮ็ดหยังนั่นน่ะ
หมกหัวปลี
ป๊าด
เดี๋ยวแม่มาดขอเวลาหมกให้แล้วก่อนเด้อค่ะเด้อ
ถ้วยมัน
นึ่งแล้วพี่น้อง บาดนี้ นึ่งจัก 20 25 นาทีก็ได้กินแล้วพี่น้อง ปิดฝาก่อน เร่งไฟจักหน่อยก่อน 20 25 นาทีก็ได้กินแล้ว เดี๋ยวมันยุบมันก็ลง เดี๋ยวสุกแล้วจั่งค่อยมากินนำกันเด้อบาดนี้พี่น้องเด้อ มาเด้อบาดนี้พี่น้อง หมกสุกเรียบร้อยแล้ว สุกแล้ว สุกแล้วบาดนี้ มา มา มากินนำกันบาดนี้ มากินนำกันบาดนี้ กินนำกันพี่น้องป้องปายเอ้ย แกะให้เบิ่ง สุกแล้ว สุกแล้ว พี่น้องป้องปายเอ้ย ทำมันงาม งามคักงามแน่ งาม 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 พี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อบาดนี้ หมกใหญ่ๆ <laughs> เฮ็ดน้อยบ่เป็นหมก มีแต่หมกใหญ่ๆ หมกยักษ์ๆ เหลือสองหมกเลย
เดี๋ยวนี้เนี่ยกินนี่ กินนี่ทอดเจียวไข่เอานี่
มาเลยค่ะ โอ้โห พี่น้องเอ้ยค่ะ
เราตามไม่
งามงามงามพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อบาด บอสเอ้ย เวทเอ้ย กินข้าวกับแม่เด้อ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว เอาแกงหน่อไม้ก่อน ไอ้นี่ ไว้นี่ มาเห็น
กินเลยเนาะ
มาเด้อบาดพี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อบาดนี้เด้อ บาดนี้เด้อ บาดนี้ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว